วันนี้ลองลองกินมาม่าใส่อะไรนะ วันนี้กินมาม่าใส่อะไรนะ
ใส่ปลาหวาน
ปลาหวาน
ปลาหวานไปแล้วห้าหกตัวฉีกไปแล้ว
อันนี้ผักบุ้งทั้ง watercress
เออ เออ กระแยงอีออม
ทั้งยี่หร่าเออขะแยงด้วยหอม
เหลือกะเพราแดงอยู่จะเดินไปเอากะเพราแดง
เออกะเพราแดงเออใช่ไอ้สูตรเก่าใช่ไหมที่เคยกิน
กะเพราแดง เออแล้วก็มีไอ้
มาม่าที่อร่อยที่สุด
<laughs> ทุ่งนา
แต่เขาหลังรู้สึกไม่ถูกสูตรนะมาม่าที่ผสม
แต่มันหิว เออ เออ
สามสองอ่ะไม่ถูกสูตร
เออ ไม่ล่าสุดคาดว่าเป็นไอ้นั้น ยางผักบุ้งทำให้เสียรสคิดว่านะถ้าวิเคราะห์ดูวิเคราะห์ดู
อ่าลองดูวันนี้ลองดูวันนี้ก่อนเอออาจจะมีผลมีผลใช่ยางยังมีผลอืม
วันนี้ล้างอืมวิเคราะห์ดูนะ วิเคราะห์ดูคราวก่อนเอ๊ะวะมันไม่ล้างไงปาไปใส่เลยใส่หม้อเลย คาดว่านะ
อ่ามีผลนะยางมันอืม
จากการวิเคราะห์
วันนี้ก็กินมาม่า
ใส่
เดี๋ยว
ข้าวต้ม
เออ
เอ้ยข้าวข้าวอะไรวะ
พูดคุยพูดคุย
ข้าว ข้าวอะไรทึดนี่
ไหน
ข้าวเม่านี่ ข้าวเม่าเนาะ
ข้าวเม่าเขาเรียกข้าวเม่านี่แหละเขาตำเอาเนี่ยเขาคั่วเขาตำ น่าจะเข้ากับมาม่าเลยกลายเป็นมันจะน่าจะตื่นขึ้น
สุดนะอิ่มแล้ว
เหมือนเป็นข้าวพองอ่ะถ้าพูดถึงไงในกายาศาสตร์มันก็จะเป็นข้าวพองไงเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นข้าวพองที่ใหญ่ขึ้น
เอ อ
สีเขียวเออสีเขียว ว่ากินไม่ไหวแล้วฟันฟันไม่ดีวะ
อืม ครึ่งเนี้ย
เออเออ
ครึ่งเนี้ย
เออ
ผมหรือเปล่า
เออมาดูเดี๋ยวคุย เรื่องเป้าหมายไอ้ ลูกศิษย์นี่แหละ ปั้นให้มันสุดยอดอ่ะ อย่าตั้งใจคืออย่า ก่อนจะเกษียณเนี่ยอย่าทิ้งทิ้งลายการสอนไหนดงไหมไว้ลายการสอนอ่ะ ว่า เราเป็นครูก่อนจะเกษียณเนี่ย กับครูยุคใหม่เนี่ย มันดูที่ค่อยมันจะเห็นข้อแตกต่างกันอ่ะ แล้วจึงต้องลงโซเชียล <laughs> ลงโซเชียลให้คนติดตามดู เพราะว่าตัวเองคิดเนี่ย กูว่าความความคิดเราเนี่ยมองรอบด้านเยอะกว่านะ
ประสบการณ์ไง
คนมองไม่ไม่ไม่ยอมไม่มองรอบด้านใช่ไหม
experience เนาะ experience เนาะประสบการณ์
เออ experience
behavior เนี่ยพฤติกรรม
พฤติกรรม behavior
เนี่ยบุหรี่มาสูบกัน
เหมือนอย่างกูน่ะ
อืม
ลูกศิษย์รุ่นนี้น่ะกูรู้จักตั้งแต่ปสองอ่ะ
อืม
แต่ห้องครูอีกไหนรู้จักจนสนิทกัน
อืม
พอปสามกูได้ไปช่วยสอนติวคณิตศาสตร์ให้ เอ็น ที ก็ปันเออกูว่าคือ พอปสี่เลยเริ่มไปอยู่ครูจิ๊กกันเลยเออ พอปห้ากูมารับสอนกูมาปหกอ่ะมันยุคโควิดพอดีมันก็จะ ไม่สอนไม่เต็มที่
ต้นสักนี่กี่ปีแล้วทึบ
ห้าจะเข้าหกเนี่ย
เม็ดมันร่วงช่วงนี้ไม่ใช่นี่เม็ดร่วงช่วงนี้
ทีนี้ใบ มามันหน้าหนาวก็มันก็ต้องร่วงอย่างนี้เนาะ
มันร่วงช่วงนี้ใช่ไหมเก็บเม็ดเขาเนาะ
ใช่
เพราะไงเพราะ
เม็ดเม็ดมันขึ้นเต็มเคยดู
อืม
ผลมาน่ะมันจะเม็ดมันขึ้น
เพราะไงเวลาเพาะคล้ายๆกันนี้ต้องไปแช่น้ำไหมก่อนขึ้นขึ้น
มึง ง่ายสุดมึงเอามาแล้วเก็บเอาเอาอะไรมาให้ชื้นอ่ะ เอาอะไรมากลบให้มัน ฟางเลยกลบแล้วรดน้ำอ่ะเหมือนใบยางอ่ะมันขึ้นเก็บอันเนี้ยมึงแค่ถอดออก
อืม มันโคตรแน่นดีกว่า
เออ เพราะเปลือกมันน้ำต้องแช่แช่น้ำเนี่ยหลายวันนะบางคนเจ็ดวันนู่นน่ะแช่แช่เพื่อเพราะมันเปลือกมันแข็ง
อ่า อืม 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 เห็นเม็ดเม็ดยางนา
แต่มันเจอแต่ว่าเราเอาหมักให้มันชื้นตลอดมันไงมันก็สลาย
ไอเม็ดมะค่า ไอพวกมะค่าหมวงอะไรเนี่ย ค่าโมงอ่ะมันจะ
ท้องมงมันไม้มันสู้สู้ไม้สักเลยนะ
อืม
ไม้สักมันเร็วมันใช้ไม้เป็นไม้เนื้ออ่อนเนาะ
อืม อ่าอ่า แต่ก็ หลากหลายอยู่ ไว้นะ
มาฆ่าโมงอะมึงเอ้ยกว่าจะได้
เออ
กว่าจะได้กับแก่นมันอ่ะกับพี่มันอ่ะปลวกโอ้ยหม้อกินดีขนาด
อืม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 กะทิมันเยอะ อืมกะทิเยอะ
มาฆ่าโมงกันกับพี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
กับพี่สู้กับพี่ของไงไม่ได้ ของ ประดูไม่ได้ กับพี่ประดูมันยังทนกว่ากับพี่ของมาฆ่าโมงนะ
อืม แข็งอืม อืมอืมอืม ดูกิ่งอ่อนแล้วเป็นไงดีไหม
ฮะ
ดูกิ่งอ่อน
กูว่ามีแต่ชอบมีแต่แมงเจาะรูเจาะอะไรมันไม่ได้ไม่ได้ไม้สวย
อืม สู้ สู้กระดูกป่ามาไหนนี่
อืมพอดูอ่ะแต่ประดูป่าก็เป็นโพรง ข้อเสีย
อืม
โคนอ่ะใช่ไหม อะไรดีโอ้งาม พอๆกับพวกพยูงเหมือนกันแหละถ้าเล่นสีดีๆนะ
อืม
ต้มมาม่า
มาม่าสามกษัตริย์
ใกล้ สามสิบแล้ววันนี้อ่ะ
สามกษัตริย์นั่นนี่มาม่าสามกษัตริย์นั่นนี่
หวยหวยไม่ถูกนะ
ชื่อมาม่าสามกษัตริย์เพราะสามยี่ห้อ
เออ
<laughs> สี่กษัตริย์ใส่ข้าวเม่าพูดด้วย
เออ
<laughs> กับปลาหวานเอาลองดูสิ หิวหนึ่งอร่อยอยู่ดอก อะไรหิว เดี๋ยวมันสิไปหาเก็บไว้ครับ
อร่อยอยู่นะเพราะความคนเราอยากกินเนาะคนเราดูคลิปอยู่พ่อเพื่อให้มีพลังงานต่อไป เลยกินรสชาติเลิศเลิศหรู รสหรูสุดท้ายมาก็ มันเหมือนอย่างมีเงินล้านล้านหนึ่งอะ
อืม
กินซื้ออาหารกินไม่อิ่มแต่มึงมึงเชื่อไหม ล้านหนึ่งมื้อเดียวกินไม่อิ่มอ่ะ ฮะ มึงเชื่อไหมว่าเงินล้านหนึ่งซื้อกินแล้วไม่อิ่มอ่ะ ฮะ แต่อะไรที่จะเปรียบเทียบไว้ว่ามีเงินล้านหนึ่งแล้ว ซื้อซื้อของกิน มื้อหนึ่งไม่อิ่มอ่ะ ฮะ เอาก็อยากกินของมันดังของมันเด่นมันก็ ของมันเด่นปั๊บไอ้มื้อเดียวไม่อิ่มก็มี จะได้ผักแพรวนี่ เออกินกับข้าวเลย สารพัดผักสมุนไพรอย่างนั้น โอ้เปลี่ยนเป็นครกกันเลย
โอ้เอ็นเอ็น